สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ ที่เรามาเที่ยวเวียดนาม ตอนเช้ากินอาหารเช้าที่โรงแรม อาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์พ่อบอกว่ามาเวียดนามต้องกินแก้วมังกร
ไม่รู้
ทำไมเหมือนกัน กินข้าวเสร็จเช็คเอาท์แล้วมาเดินตลาดฮันมาร์เก็ต เรามาซื้อของฝากครับ เห็นแม่ค้าเชียร์เยลลี่มะม่วงเลยลองซื้อมากินดู ลักษณะมันนิ่มหอมหอมหวานหวานๆมีกลิ่นมะม่วงอร่อยดีครับ แล้วเราก็ได้ของเล่นมาคนละชิ้นครับ จากนั้นก็ไปโบสถ์สีชมพูอยู่ใกล้ๆกับตลาดครับ ไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ถ่ายรูปเสร็จเราไปนั่งเรือกระด้งที่เมืองฮอยอันครับ เรือกระด้งมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
กำลังจะออกไปแล้วครับ
เขาทำหมุนหุ่นด้วย แต่ว่าผมไม่เวียนหัวนะครับ เขาน่าจะยังหมุนไม่แรงนะครับ
เรือพิเศษน่าสนุกจังเลย
มีโชว์หมุนเรือด้วยครับ พี่เขาจะจอดให้เราดูประมาณ สองสาม นาที ถ้าเกิดว่าใครถูกใจก็สามารถให้ทิปได้ครับ แล้วต่อมาเขาก็พาเรามาจอดตรงที่มันเป็นแพแล้วมันจะมีนักร้อง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์ไทยเขาก็จะร้องเพลงไทยครับ
ดีใจยังเสียงใจบางกำลังเข้าสู่บริการต้องฝากหัวใจ
ไม่มีใครกล้าไปเลยนอกจากปู่ ปู่อ่ะเขากล้าหาญมากเลยครับ ที่เขากล้าขึ้นไปเต้นข้างบน
ปู่เต้นน่าสนุกมากเลยครับ
แล้วเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยมันมีปูด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นเลย แล้วเขาก็พาเรากลับครับ
ก็ง่วงนอนก็หลับเลยครับ จากนั้นพี่ไกด์พาไปกินข้าว
ร้านอาหารอยู่ริมทะเลด้วยครับ ลมดีสุดๆเลย เป็นลมที่รู้สึกว่ามันไม่เหนียวเหมือนบ้านเราเลยนะครับ แต่ว่าคลื่นทะเลเขาอ่ะแรงมากเลยครับ น้ำเขาก็ใสใช้ได้เลยครับ แล้วก็เราเจอปูลมด้วยนะ วิ่งอย่างเร็วเลย อาหารอร่อยทุกอย่าง แต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือเป็นปูครับ กล้ามมันใหญ่มากแล้วเนื้อมีความนุ่มเด้งอร่อย หลังจากนั้นคนขับรถก็พาเราไปที่เมืองเก่า เห็นพี่ไกด์เขามาซื้อตั๋วตรงนี้ครับ เป็นตั๋วเข้าเมืองโบราณครับ เมืองเก่าเขาจะไม่ให้เอารถใหญ่เข้านะครับ วันนี้เราจะพักที่โรงแรมลองไลท์ริเวอร์ไซด์อยู่ในเมืองเก่าเลยครับ มีจักรยานให้ปั่นด้วยครับ แต่ว่าผมตัวเล็กขาไม่ถึงก็เลยปั่นไม่ได้ แล้วก็ไปเดินถ่ายรูปที่เมืองเก่า ผมได้รูปสวยๆมาเยอะเลย แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะ ถ้ามาช่วงเย็นๆอ่ะ ตรงนี้เป็นศาลเจ้ากวนอูครับ ต้องพกตั๋วมาด้วยนะครับ เขาดูก่อนเข้า
แวะคาเฟ่อีกแล้วครับ คาเฟ่นี้มีดาดฟ้าให้ขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วยครับ
พี่ๆเขาไปถ่ายรูปกันอยู่ แต่หนูกับน้องเหนื่อยแล้วขอพักก่อนนะครับ ดูไปดูมาดูเหมือนคนขายผลไม้เหมือนกันนะครับ เนี่ย แม่บอกว่าว่ายน้ำรอดีกว่า แต่ว่าสระว่ายน้ำหนาวมากว่ายไม่ได้เลยว่ายได้แค่ห้านาทีก็ขึ้นแล้วหนาวมากมื้อเย็นไม่รู้จะกินอะไร ก็เลยมาหาของกินหน้าโรงแรมครับ มีอะไรน่ากินผมก็ซื้อมาลองหมดเลยครับ และก็มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกไส้กรอกอันเนี้ยอร่อยมากเลยครับ
เอาลองกัดดู ร้อนนะ
เหมือนไส้กรอกอีสานผสมไส้กรอกธรรมดาเลย
เป็นไง
อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
ไอ้ความมันเนื้อเนื้อมันมีเนื้อหมูแบบเนื้อเนื้อหมูอยู่ข้างในเลยอ่ะ อร่อย
อร่อย
ซื้อไปเท่านี้ แต่ว่าพอกินมันก็ไม่อิ่มก็เลยขอให้พ่อลงไปซื้อข้างล่างครับ ส่วนผมกับน้องก็กินข้าวรอ ส่งท้ายวันด้วยอาหารมื้อเย็นของเราครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ